เข้ามาใหม่ๆหลวงพ่อ
วัดทรุดโทรมเนี่ยยังไม่เข้าที่
ผมเห็นว่าวัดยังโอ้โหทรุดโทรมนะพ่อนะตรงหลังตรงเนี้ยป่าหญ้าเลยนะตอนนี้งดงาม
ยังไม่เข้าที่
เสร็จหมดแล้ว
หมดแล้วแล้วด้าน
กุฏิเรียบร้อยแล้ว
กุฏิเรียบร้อยแล้วกุฏินี่เป็นเรือนไม้พ่อนะ
ครับ
เรือนไม้
โยมได้มาบูชาเบี้ยแก้เนี่ยโยมได้สร้างวัดด้วย
อืม อืม
อาตมาได้เงินจากเบี้ยแก้เนี่ย
ครับ
นะเป็นเบี้ยแก้เบี้ยกันโยม
ครับ
เบี้ยแก้สร้างวัดอย่างที่อาจารย์นุชาเขาเรียกว่าเบี้ยแก้สร้างวัด
ครับ
ได้เอาปัจจัยของโยมเนี่ยมาบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ
ครับ
ในอารามแห่งนี้
อืม
โยมได้ทำบุญกับอาตมาภาพเปลี่ยนเบี้ยแก้อาตมาก็เอาเงินเนี่ยมาทำหอระฆังสร้างหอระฆัง
ครับ
นะเอามาหล่อพระเอามาถมลานวัดเอามาทำกุฏิสงฆ์ที่ชำรุดทรุดโทรม
ครับ
จำเป็นจะต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ
ครับ ครับ อืม
ได้มีโอกาส ญาติโยมอาตมาบอกเลยว่าโยมเอาเบี้ยแก้อาตมาภาพเนี่ยเอาไปแฝงไว้
ครับ
เวลาโยมเนี่ยปรารถนาอะไรเนี่ย
อืม
ก่อนจะไปทำงานเนี่ยเอาเบี้ยแก้เนี่ยวนหญิงวนซ้าย
อืมฮึ
ชายวนฝา
ครับ
วนก้าวจบอธิษฐานจิตโยมปรารถนาอะไรโยมวนที่หน้าเนี่ยนะ
ครับ
แล้ววนที่ปาก
ครับ
นะพุทธังกันจัดธรรมังกันใจสังฆังสุดหายสัพพสตูมารจงวินาศสันติใครไม่ชอบเราผู้จัดการไม่ชอบเราหัวหน้าไม่ชอบเรา
ครับ ครับ
นะ
อืม
หน้าจับจิตโมจับใจพุทธหลงไหลทางงวยงงยะวังเวงพุทธสังมิอิสวาสุ
ครับ
หญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายทักหญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายชม
ครับ
เกิดเสน่ห์เมตตามหานิยมโยมเอาเบี้ยแก้เนี่ยบอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะขอให้แก้ร้ายกลายเป็นดี
ครับ
เนี่ยเราต้องเบิกหลวงพ่อไปก่อนแล้วล่ะแฟนเพจถามมันเยอะมาก
อืม
เนี่ย
ครับ
นะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ เดี๋ยวพอดีว่าตะกร้าในไลฟ์เนี่ยมันทำไม่ได้ไม่ทันนะคะ เดี๋ยวใครที่ติดตามไลฟ์คุณหนูนุชารอบต่อไป เดี๋ยวแดงจะปักทำตะกร้าให้ แล้วก็พี่ก็กดในตะกร้าได้เลย เดี๋ยวจะขอยอดจากหลวงพ่อไปส่วนหนึ่งก่อน แล้วก็ส่งแล้วก็โอนปัจจัยให้หลวงพ่อ
นะ
คนที่ไม่สะดวกมาอยู่ภาคใต้อยู่ภาคเหนือนะที่เขียนเข้ามานะคะ เดี๋ยวรอติดตามในไลฟ์นะ
ครับนะฮะ
ก็เวลาก็ใกล้ๆเขาแล้ว
ครับ
เวลาก็จะหมดเวลาแล้ว
ครับ
อย่าก็เราพูดมานี่ก็ต้องนานแล้วเนาะ
นะ ครับ
นะ
นะ
สุดท้ายนี้อาตมาภาพ
ครับ
นะขอให้ญาติโยมทุกคนใช้สติใช้ปัญญา นะโยมจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าใช้อารมณ์ โยมจงตั้งอยู่ในสติบางคนมันมีเกินมั่งขาดมั่งอาตมาภาพบางครั้งก็เกินมั่งขาดมั่งมันยังมีโกรธมีโลภมีหลงทั้งนั้นแต่และแล้วพยายามดึงจิตดูใจดึงใจดึงจิตให้มา โกรธทำมันไม่โกรธ โกรธทำให้โกรธเก็บอารมณ์กดอารมณ์ให้อยู่
ครับ
นะแต่ถ้าเกิดมันเก็บไม่ได้
อืม
ก็ปล่อยไปเลย
อืม
ปล่อยไปตามยถากรรม
ครับ
กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกจะเป็นไปตามกรรม
ครับ